สวัสดีครับผมบอสท่าวัดระฆังฝั่งธนกรุงเทพ วันนี้ มีพระมาให้พี่ๆดูครับ เป็นพระ วัดพลับครับ วัดพลับวัดราชสิทธาราม บางกอกใหญ่ ธนบุรี เป็นพระที่ สมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับสร้างไว้ครับกับ ตามประวัติกับหลวงตาจันนะครับ ที่เกี่ยวข้อง กับพระ วัดครับวัดพลับ มีด้วยกันหลายพิมพ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น พิมพ์สมาธิ พิมพ์พุงป่องพิมพ์ตุ๊กตาพิมพ์วันทาเสมายืนนี่มีมีเนื้อชินนะครับมีพระเนื้อชิน สำหรับวัดพลับวันนี้เนื้อผงครับ เอามาให้พี่ๆได้รับชมกัน พิมพ์วันทาเสมายืนกับ กับพิมพ์พุงป่องเล็ก นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ วัดพลับ นี่ครับเห็นไหมครับ มีลักษณะอย่างนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น ใบ ใบหน้าครับ ใบหน้าของวัดพลับ ตรงนี้จะเป็น นั่งสมาธิเหมือนพระสมเด็จ อยู่ใน นั่งสมาธิครับ พิมพ์จะเป็น เม็ดกลมๆครับ เม็ดเม็ดลีลีเหมือนไข่จิ้งจก พิมพ์จะเป็นเม็ดเม็ดลีลีขนาด เล็กเท่าไข่จิ้งจกบางก็สีขาวบางทีก็อยู่ในกุจะมีคราบ เพราะวัดพลับเนี่ย ประมาณสองร้อยปี อายุพระเครื่อง เป็นพระผงมวลสารผงวิเศษครับมีตระกูลหนึ่งครับตระกูลพระสมเด็จ เนี่ยครับตรงนี้พุงป่องครับตรงนี้เป็นพุง พุงป่องอย่างนี้ก็คือเรียกพุงป่องเล็ก ถ้าพุงป่องใหญ่วันนี้ก็พุงป่องใหญ่ จะมีทั้งพุงป่องใหญ่พุงป่องเล็ก นะครับ เราไปดูเนื้อครับ ดูเนื้อครับตรงนี้จะมีร่องดีสังเกตร่องขาเนี่ยจะคม ร่องนี้จะเป็นร่องคมๆร่องจะชัดครับ ร่องขาวัดพลับ จะชัดมากเลย จะชัด โดดเด่นครับ พุทธคุณก็ เมตตามหานิยมครับ เหมือนพระสมเด็จครับครบเครื่อง เป็นพระที่สังฆราชสุขไก่เถื่อนสร้างไว้ครับ ดูครับดูเนื้อครับ เห็นไหมเป็นอย่างนี้ วัดพลับ ความเก่าที่มีอายุ เป็นเวลาสองร้อยปี มีคราบกุ มีรอยปีแยกของมวลสาร มีคราบ บางทีพระอยู่ในกุ นานนะ มีดิน กุติดอยู่ นี่ครับเป็นเนื้อเงี้ยครับ มีร่องขามีคราบ วัดพลับ บางทีมีเนื้อสีขาวครับ สีขาวพุทธคุณนะครับ ผง มีเนื้อ สีขาวอมเหลืองครับ บางทีก็มีคราบกูครับ เนื้อที่ผ่านกาลเวลามานาน เป็นอย่างนี้ครับ วัดพลับ หรือวัดลาดสิทธาราม นะครับชัดเลยครับ ตรงนี้ครับเนื้อวัดพลับ นี่ครับความเก่าครับที่มีอายุ วันนี้นำมาฉายให้ดูครับ บอสท่าวัดระฆังฝั่งธนกรุงเทพ teacher นำมาฉายให้ดู เนื้อหา นี่ครับ ไปดูพิมพ์ อื่นๆนะครับ ก็มี เป็นเป็นพิมพ์วันทาเสมายืนนะครับ นี่ครับ วันทาเสมายืนเป็นอย่างนี้ครับเนื้อสีขาว นี่ครับ วัดพลับ ก็จะมีพิมพ์ นี่ครับไปดูพิมพ์นี้ก่อน นี่ความเก่าครับความเก่าที่ มีอายุจะเป็น วัดพลับนี่ยืนเหมือนใส่กางเกงขาก๊วยครับ กางเกงขาก๊วยแล้วถกขาขึ้นไปครับ อย่างเงี้ย ในมือถือดอกบัวครับดูหน้าเป็นอย่างนี้ หน้าคมๆครับ เกศแหลมๆครับ ด้านข้างคมแหลม มี มวลสารสวยๆครับไม่มีคราบกูจับบางๆบางทีจับหนาๆครับคราบกู ดินกู จับผิวอยู่ครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับมีรอยปีแยก ของเนื้อพระความเก่า มีรอยปี มีน้ำมันในกุบางที มีคราบ ที่อยู่ในกุนานครับ นี่ครับ เห็นไหมครับชัดไหมครับเห็นชัด นี่ครับเนื้อของวัดพลับ นี่ครับ นี่จะเป็น เป็นดอกบัวครับดอกบัวที่ถืออยู่ เนื้อพระตรงนี้จะเป็นเกศแหลมๆครับ ชี้ครับตรงนี้จะเป็น ลำตัวครับของวัดพลับ ตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อ วัดพลับครับ มีทั้งสีขาว สีเหลืองครับ สีขาวสีเหลือง นี่ครับ นี่ครับเป็นอย่างเงี้ย วัดพลับ ด้านหลังก็จะเป็น ลายเนื้อครับ เนื้อสีขาวจะเป็นอย่างนี้ เนื้อมวลสารครับเป็นเนื้อมวลสาร มีลายมี ของวัดพับมีรอยปีแยกตัวครับ จะเนื้อผงพุทธคุณครับ มี คล้ายๆเนื้อหาพระสมเด็จครับ คล้ายๆ นี่ครับเป็นกางเกง ขาสั้นครับ ขากล้วยกางเกง นี่ครับหรือดอกบัวครับ วัดพับหรือวัดราชสิทธารามครับ นี่ครับ อันนี้มาดู มีสอง มาให้ดูครับ เดี๋ยววันไหนมีมาให้ดูอีกจะให้ดูครับสมาธิ แล้วก็ พิมพ์ต่างๆครับ เนื้อชินก็มีครับ ตุ๊กตาใหญ่เนื้อชิน เป็นพระที่ ใครก็แสวงหามาครอบครอง เป็นพระที่หายากครับวัดพับ เป็นสายเดียววัดระฆังครับสาย วัดพับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ วัดพับ วัดพับ เห็นวันทาเสมายืนครับ มีเนื้อ เป็นสีขาว สีแบบ ไข่จิ้งจก สวยครับเป็นพระกุ ที่มีอายุสองร้อยปี นี่ครับ นำมา เจาะลึกให้ดูเนื้อครับ ดูไปพร้อมๆกันครับ ราคาก็อยู่หลักหมื่นหลักแสนนะ สำหรับพระวัดพับได้สวย องค์ หลายแสนนะครับ ครับผม ยิ่งเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ พิมพ์แชมป์ๆครับบางคงครับหลายแสนหลายเป็นล้านครับ ความเก่าครับของวัดพับ เนื้อหาวัดพับ เนื้อพระก็จะเป็นแบบ รอย ความเก่าของมวลสารนะที่บรรจุกุอยู่ในพระเจดีย์ครับมี หลากหลายครับ หลากหลายเนื้อหลากหลายสีสันความเก่าครับบางองค์ก็จะขาวนวล สวยแล้วบางองค์ก็จะเหลืองอมขาวบางองค์ก็จะเหลืองอมคาบ คาบกุ จับแน่นนะบางองค์ ขนาดของวัดพลับก็ เป็นพระยอดนิยมครับ ที่เป็นที่แสวงหา นักสะสมพระครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะที่รับชมและติดตามครับ บอสท่าวัดระฆังครับ สวัสดีครับ